แพทย์สจล.แนะหญิงไทยหมั่นคัดกรองมะเร็งปากมดลูก พบป่วยสูง 6,000 รายต่อปี ชูนวัตกรรม AI ตรวจมะเร็งปากมดลูก รู้ผลไวใน 1 วินาที โดยวิศวกรชีวการแพทย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าคุณทหาร และผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีแพทย์ แนะนำให้หญิงไทยเข้าตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอย่างน้อยปีละ1ครั้ง แม้เคยได้รับวัคซีน HPV เนื่องจากวัคซีนดังกล่าวสามารถป้องกันเชื้อไวรัสได้เพียงบางสายพันธุ์เท่านั้น ผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์จึงมีโอกาสป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกจากไวรัส HPV สายพันธุ์อื่นได้เช่นกัน โดยที่ผ่านมาพบผู้หญิงไทยป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกกว่า 6,000 คนต่อปี เพื่อให้การตรวจมะเร็งปากมดลูกได้ผลรวดเร็วขึ้น และมีเครื่องมือโดยคนไทย สจล.จึงได้คิดค้นต้นแบบนวัตกรรม AI เพื่อตรวจมะเร็งปากมดลูก เพื่อใช้วินิจฉัยโรคมะเร็งปากมดลูกได้รวดเร็ว และแม่นยำใน 1 วินาที โดยในอนาคตเตรียมนำไปศึกษาวิจัยกับผู้ป่วยจริง เพื่อวินิจฉัยรอยโรคก่อนจะเป็นมะเร็งปากมดลูกลำดับต่อไป รองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐตรีวิจิตรศิลป์รองอธิการบดีฝ่ายการแพทย์และเทคโนโลยีสุขภาพ สจล.ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร และผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีแพทย์เปิดเผยว่าโรคมะเร็งปากมดลูกเป็นภัยมะเร็งที่คุกคามหญิงไทยสูงมากเป็นอันดับที่2โดยพบผู้ป่วยรายใหม่สูงกว่า 6,000 คนต่อปีโดยมีอัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยอยู่ที่ 14 รายต่อวัน ซึ่งสาเหตุกว่า 99% เกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV ที่สัมผัสทางเพศสัมพันธ์ โดยเชื้อไวรัสจะเข้าไปทำให้เนื้อเยื่อปากมดลูกมีการเปลี่ยนแปลง กลายเป็นรอยโรค เนื้อเยื่อปากมดลูกผิดปกติ ที่เรียกว่ารอยโรคก่อนเป็นมะเร็ง และกลายเป็นมะเร็งปากมดลูกในที่สุด ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่รับเชื้อจนเป็นมะเร็งใช้เวลาอย่างน้อย 5 ปีดังนั้นคุณผู้หญิงทุกคนจึงควรใส่ใจป้องกันตนเองจากการติดเชื้อไวรัส HPV และเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอย่างน้อยปีละครั้ง ติดต่อกัน 3 ปี หากไม่พบเชื้อไวรัส HPV สามารถเว้นระยะได้อีก 2 ปี เนื่องจาก HPV จะใช้เวลา 5 ปีก่อนเกิดโรคมะเร็งปากมดลูก อย่างไรก็ตามแม้ปัจจุบันจะมีวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส HPV แต่วัคซีนดังกล่าวสามารถป้องกันเชื้อไวรัสสายพันธุ์ 16 และ 18 เท่านั้น ยังมีโอกาสที่ผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์สามารถป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกจากเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์อื่นๆได้อีกเช่นกัน ดังนั้นถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้ว แต่การตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปากมดลูกยังมีความจำเป็น เพราะการพบความผิดปกติตั้งแต่ระยะก่อนเป็นมะเร็งได้จะช่วยลดโอกาสของการเกิดโรคและจำนวนผู้ป่วยลงตามลำดับ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกมีด้วยกัน 3 วิธีได้แก่ 1. วิธีการตรวจแบบเปปสเมียร์หรือการป้ายเซลล์จากมดลูกส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ 2. การตรวจหาเชื้อ HPV 3. การใช้น้ำส้มสายชูเจือจาง 3-5% ป้ายบนปากมดลูกนาน 1 นาที แล้วสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงของสีเยื่อบุปากมดลูกด้วยตาเปล่า หากพบความผิดปกติก็จะเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัย โดยใช้กล้องคอโปสโคปส่องหาความผิดปกติบริเวณปากมดลูก โดยแพทย์จะทำการตัดชิ้นเนื้อเพื่อนำไปตรวจเพิ่ม หากในอนาคตนักวิจัยไทยสามารถพัฒนากล้องตรวจหามะเร็งปากมดลูกร่วมกับการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี AI ที่ใช้ได้ผลจริง จะมีความแม่นยำสูง และก็จะช่วยให้แพทย์ทำการวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งช่วยทดแทนการนำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์ราคาสูงจากต่างประเทศได้ สจล.จึงได้สนับสนุนการวิจัยนวัตกรรม AI ตรวจมะเร็งปากมดลูกอัตโนมัติ เพื่อวินิจฉัยโรคมะเร็งปากมดลูก ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการวินิจฉัยจากภาพ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้และนำมาศึกษาวิจัยในผู้ป่วยต่อไป รวมทั้งเตรียมขยายผลการศึกษาวิจัย เพื่อทำการวินิจฉัยรอยโรคก่อนจะเป็นมะเร็งปากมดลูกในอนาคต ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าว เป็นหนึ่งในการบูรณาการองค์ความรู้ด้านการแพทย์และวิศวกรรมเข้าด้วยกัน เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อสังคม ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สจล.และเว็บไซต์ www.kmitl.ac.th ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ